<coughs> ก็กราบสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ Timegame ห้าสิบห้า ครับผมวันนี้ก็มาเล่นกลางอ่าเป็นอ่าเปิด เอ้ย เป็น อี พี สามแล้วนะ ก็ไปเปิดอ่าตู้คอนเทนเนอร์นะ ตู้คอนเทนเนอร์เหมือนเดิมนะ ก็จากที่ อี พี ที่แล้วนะ เราเปิดอ่าตู้หนึ่งหมื่นล้านโอ้โหหนึ่งหมื่นล้านที่แบบโอ้ไม่คุ้มเลยนะหนึ่งหมื่นล้านที่แบบเกลือนะ ซื้อไปหนึ่งหมื่นล้านขาดทุนห้าพันล้านขาดทุนหกพันล้านเลยนะ แต่ว่า ถ้าเรา ซื้อ คิดดูดีแล้วเรามาซื้อกล่องห้าร้อยล้าน เล่นเรื่อยๆสัก พักหนึ่งพอเรามีเงินทุนใช่ไหม เราก็จะไปเล่นกล่องอ่า สองพันห้าร้อยล้าน อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะแต่คิดว่าตอนนี้ว่าจะเล่นอ่ากล่องสองพันห้าร้อยล้านเลยนะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็น อี พี ที่สามแล้ว มา เรามาเริ่มดูกันที่กล่องเราก่อนนะว่า มีกล่องอ่า อุ้ยอุ้ยไม่ไหวไม่ไหวเอากล่องนี้ดีกว่านะ กล่องสองพันห้าร้อยล้านนะเอ้ยอะไรอ่ะอ๋อไม่อยู่นะ อ่าสองพันห้าร้อยล้านนะเอากล่องสองพันห้าร้อยล้านดีกว่านะ โอเคโอเค เดี๋ยวเราซื้อสักสี่กล่อง ไม่พูดพร่ำทำเพลงเราซื้อสักสี่กล่องแล้วก็ เฮ้ย โอ้ของขายหมดแล้วว่ะ โอเคโอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรา มาดูกันว่า อี พี ที่สามนี้จะมี something หรือเปล่านะ เพราะว่า อี พี ที่แล้วมานี่ก็ได้ของใหญ่ก็จริงนะ แต่ว่าก็หมดไปกับกล่องหนึ่งหมื่นล้านนะ โอเค เริ่มต้นมาที่เปิดกล่องแรกเลย กล่องแรกแล้วก็ มาถึงกล่องที่สี่นะ มาเปิดกล่องนี้ก่อนนะ เอาพร้อมแล้วก็เต็มพร้อมนะ เต็มพร้อมว่าจะมี something พันล้านหรือเปล่านะ พร้อมแล้วไปเลย ไปเลย เอาเอาเอาสิบ เอาสิบสองล้าน โอ้เปิดนี้ก็น่าจะ อืม ค่อนข้างจะไม่ดีนะทุกคนนะน้องๆนะ โอเค เราเปิดกล่องที่สองกันดีกว่านะ กล่องที่สองก็โอ้โหไม่ work เลยอ่ะ สงสัย น่าจะอยู่ที่ อี พี ที่สามแล้วมั้งนะ เอามาดูกล่องที่สามกันนะ เฮ้ย หนึ่ง โอ้หนึ่งพันล้าน หนึ่งพันล้านมาจริงนะ แต่ว่า มันไม่ค่อยคุ้มนะ เพราะว่าเราซื้อไปสองพันห้าร้อยล้านนะกล่องที่สามกล่องที่สี่โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมันคือตัวอะไรอ่ะ อ๋อมันคือนี่นะทุกคนนะไอเป็ดนะโอ้เป็ดห้าพันล้าน ห้าพันล้านพันล้านโอพันล้านโอมาแล้วนะทุกคนนะมาแล้วนะพันล้านนะคือเราซื้อมานี่ก็ขาดทุนหน่อยนิดหน่อยนะ แต่ว่า ก็โอเคนะทุกคนนะขาดทุนนิดหน่อยดีกว่าขาดทุนเยอะนะโอเคโอเคโอเคเราเก็บของไปขายให้ลูกค้ากันดีกว่านะ ลูกค้าเรารอนานแล้วนะ โอเคโอเค โอเคโอเค เก็บของไปขายเก็บของไปขายอุ้ยเอ้าบวกได้ไงอ่ะโอเคโอเคบวกก็ดีแล้วนะ โอเคโอเคดีกว่าขาดทุนนะ เราซื้อสี่กล่องนี้ก็ประมาณอ่าหนึ่งหมื่นล้านนะทุกคนนะหนึ่งหมื่นล้านนะ แต่ว่าเราขาดทุนไปแล้วนะไม่ไม่เป็นไรนะโอเคโอเคขาดทุนแค่ไหนก็ ก็ดีไปนะแต่ว่า อืม การจะมาเลือกซื้อกล่องนี่มันก็ยากอยู่นะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าจะเล่นกล่องไหนนะน้องๆนะโอเคเรากล่องนี้สองกล่องกล่องนี้สองกล่องสามสี่สี่กล่องไปเลยแล้วกันนะแล้วเราก็มาลุ้นกันว่าเราจะมี something มีใหญ่ๆบ้างหรือเปล่านะโอเคกล่องมาแล้วกล่องมาแล้ว เฮ้ย เอ้า แล้วกล่องแดงมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ เฮ้ย กล่องแดงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ โอเคนั่นงั้นเรามาเปิดกล่องแดงก่อนเลยนะกล่องแดงเฮ้ย โอ้ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรโอ้นี่ว่าของดีนะเป็นสมอเรือนะน้องๆนะโอเคเรามาเริ่มเปิดจากอ่ากล่องห้าร้อยล้านโอเคห้าร้อยล้านก่อนนะจะดูกันว่าห้าร้อยล้านมี something หรือเปล่าห้าร้อยล้านกล่องที่หนึ่งก็ เกลือนะเค็มปีแล้วนะกล่องที่สองมาก็ ไม่แตกต่างกันนะมาดูกล่องที่สาม ก็ยังเหมือนเดิมนะน้องๆนะกล่องที่สี่ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ค่อย work แล้วนะทุกคนนะสงสัยเราต้องเล่นกล่องนี้แล้วล่ะ เฮ้ยโอ้แสงสว่างว่ะมีแสงสว่างว่ะทุกคนว่ะ โอ้โหมันมีแสงสว่างนะ เสียงอาจจะไม่ค่อยออกหน่อยนะไปหวาดนะแต่พูดได้แค่นี้นะ อะไรอ่ะ กี่ล้านอ่ะ โอ้ไม่รู้กี่ล้านนะอ่าสามร้อยนะสามร้อย โอเคโอเคถือว่า ค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีในระดับหนึ่งนะแต่ว่าอยากได้แบบครอบคลุมมาครอบคลุมใหญ่ๆอ่ะ โอเคขาดทุนนะ ขาดทุนเยอะอยู่นะน้องนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะเรา เราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอนะตอนนี้เรามีอยู่อ่าสองพันห้าร้อยล้านสองพันห้าร้อยล้านเอ้ยไม่ใช่ดิ สองหมื่น ห้าพันล้านโอ้สองหมื่นห้าพันล้านนั่นเรามีอยู่สองหมื่นห้าพันล้านทุกคนนะ โอเคโอเคแต่ว่าเราจะไปซื้อกล่องอ่าสองพันห้าร้อยล้านนะเราจะซื้อแบบนี้ยาวๆเลยนะ อยากให้มีแบบ สองพันห้าร้อยล้านสองพันห้าร้อยล้านสองพันห้าร้อยล้านอย่างเดียวเลยนะแล้วเรามาดูของในกล่องว่าของในกล่องนี้จะคุ้มหรือเปล่านะโอเคเราเอาของนี้ไปขายก่อนนะน้องๆนะ โอ้ตึกข้างๆก็ไม่มีอะไรเลยนะ เขาไม่มีของใหญ่เลยนะ แสดงว่าวันนี้น่าจะไม่เจอของใหญ่หรือเปล่านะอันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะน้องๆนะเราต้องมาดูกันอีกว่าเราจะมีของใหญ่หรือเปล่า โอเคเราก็จะมาซื้อกล่องอ่า กล่อง สองพันห้าร้อย ล้านนะรู้ซื้อได้กี่กล่องก็กดย้ำๆไปนะซื้อได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นเลยนะเฮ้ย ซื้อได้แปดกล่องเลยเหรอ เอ้า อ่าอย่างนี้ได้ลุ้นนะอย่างนี้ได้ลุ้นนะ กล่องมรกตนะกล่องมรกตนะเราจะเริ่มเปิดจากอ่าขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายซ้ายดีขวาร้ายซ้ายดีขวาซ้ายโอ้ซ้ายก่อนละกันนะเขาบอกว่าซ้ายดีนะซ้ายดีซ้ายดีโอเคโอเคโอเคอู้ของก็ของก็น่าจะโอเคแต่ไม่รู้ว่าขาดทุนหรือเปล่านะเปิดยาวๆเลยกล่องนี้ต่อเรื่องเลยต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลยยาวๆเลย เราเราเราลุ้นเราลุ้นแค่ของใหญ่นะเฮ้ย มีมีเพชรเปล่าโอ้เพชรเพชรราคาไม่แพงนะเราเปิดยาวๆเลยนะเปิดยาวๆเลยนะเฮ้ย เราซื้อไปเท่าไหร่นะ สองพันห้าร้อยล้านโอ้เราได้มาหกร้อยนะแต่ว่า ไม่ไม่ถึงนะไม่ถึงทุนเรานะกล่องนี้ล่ะ เฮ้ยกล่องนี้อู้แสงสว่าง โอ้มีแสงสว่างอยู่ข้างหลังนะแต่ว่าก็ไม่แพงเท่าไหร่โอเคไม่เป็นไรสองกล่องสุดท้ายนะ ก็ยังเค็มเหมือนเดิมนะน้องๆนะ ถึงว่านะตามชื่อช่องเลยนะกล่องแห่งความเค็มนะโอเคเรามาดูกล่องสุดท้ายกันนะขอให้มี something เถอะพันล้านโอ้พันล้านพันล้าน ไหนเอาแปดกล่อง ขาดทุนทั้งแปดกล่องเลยนะน้องๆนะโอ้โหอย่างนี้ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้มเลยไม่คุ้มเลย อืมไม่เป็นไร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  สงสัยคงต้อง เปลี่ยนแมปใหม่เล่นนะมั้งนี่โอ้โหเม็ดนี้พันล้านไม่ออกเลยอ่ะ มันต้องทำยังไงอ่ะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะ พันล้านไม่ค่อยออกเลยอ่ะน้องๆนะ เนี่ยขาดทุนอ่ะโอ้ขาดทุนยับเลยขาดทุนยับเลย มันขาดทุนเยอะขนาดนี้ก็ไม่ไหวนะ เนี่ยบวกบวกก็จริงนะแต่ว่า มันบวกได้แค่นี้แต่ อยากได้แบบ สามหมื่นล้านสาม สามหมื่นหกพันล้านอะไรอย่างเงี้ยอยากได้อย่างเงี้ย แบบ หนึ่งแสนล้านอะไรประมาณเนี้ยเราจะได้มีเงินไปซื้อกล่องใหญ่ๆนะน้องๆนะ มันนี่มาถึง อี พี สามแล้วก็ยังเกลือเหมือนเดิมนะ เกลือทุก part เลยนะน้องๆนะถึงว่าแหละ สมชื่อเลยนะกล่องแห่งความเค็มนะเค็มปีเลย เค็มทุกดอก แล้วบอกเพื่อนกัน โอเค ต่อไปเรามีอ่า มีของที่ต้องเอาไปขายนะ เดี๋ยวเราเอาของไปขายก่อนนะ เราเอาของไปขายเสร็จปุ๊บเราก็จะมาซื้อกล่อง สองพัน ล้านนี่แหละ เราไม่เชื่อว่ามันจะเค็มไปตลอดนะ เอามาซื้อกันซื้อได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะ อ๋อโอเคโอเคได้ห้ากล่องนะ ได้ห้ากล่องเรามาดูอีกทีนึงเราตอนนี้เราจะเปิดจากฝั่งนี้ไปนะ ฝั่งนี้ไล่ไปนะ เริ่มจากกล่องนี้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 หรือกล่องนู้นหรือกล่องนี้ดี เอากล่องไหนนี่นะ อืมอืม เอ้า เงินบอกว่าฝั่งนี้ก่อนนะ เงินมันเข้ามาฝั่งนี้ก่อนนะ เอาไปดิ ไปดิ เฮ้ย เอ้ยมันมันคืออะไรอ่ะโอ้โต๊ะเก้าอี้นะหมูมันเป็นโต๊ะเก้าอี้นะสองร้อยกว่าล้านนะถือว่าเอ้ยนี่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 ที่เราเจอ part ที่แล้วอ่ะ โอ้โหนี่มันเล็กลงนะ อยากเจอแบบบึ้มบามบึ้มบามอ่ะ กล่องที่สองต่อเลยนะ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ เราเปิดไปเรื่อยๆแล้วโอ้กล่องนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ โอเคกล่องที่สามต่อนะ เรามีทั้งหมดห้ากล่องนะ ตอนนี้เหลืออยู่สองกล่องสุดท้ายแล้ว เรามา คิดกันว่าเราจะเปิดกล่องไหนกล่องดี ขวาร้ายซ้ายดี ขวาร้ายซ้ายดี เอาขวาก่อนแล้วกันขวาก่อนนะ เอาเฮ้ยมาว่ะเราได้กำไรว่ะกล่องนี้ว่ะโอ้ขวาร้ายซ้ายดีว่ะ ต่อไปเราต้องเปิดฝั่งขวาแล้วนะ เนี่ย ดูดิ แล้วเปิดฝั่งซ้าย โอ้ขวาร้ายซ้ายดี เนี่ยมันขวาดีซ้ายร้าย โอ้ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วนี่ เอาเอากล่องนี้เราได้กำไรนะ โอเคกล่องนี้เราได้กำไรอยู่แล้วเรามาดูกล่องนี้ว่า มันจะมี something หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือขาดทุนนะน้องๆนะ เนี่ยขาดทุนเยอะเลย โอเคส่วนมากกล่องที่ซื้อมานี่ ตั้งแต่เคยดู เฮ้ย เหมือนบวกปะเอ้า บวกเสยนะน้องๆนะ โอเคไม่เป็นไร เหมือนกล่องที่เราเคยซื้อมานี่ สาม part ที่ผ่านมาเอ้ยสอง part ที่ผ่านมานี่เราซื้อมา กล่องห้าร้อยล้านหรือเปล่า ก็จำไม่ค่อยได้นะ แต่ว่า จำได้ว่าซื้อกล่องห้าร้อยล้าน แล้วก็กล่องสองพันห้าร้อยล้าน แล้วเราก็มาเปิดอย่างนี้นะแล้วมันเค็มนะ มีอยู่ช่วงนึงมีอยู่อ่า มีเราได้รูปปั้นยักษ์นะรูปปั้นยักษ์ใหญ่นะ รูปปั้นยักษ์ใหญ่อยู่ตัวหนึ่งนะ แต่ว่า มันก็เท่านั้นนะพอไปซื้อ กล่องหนึ่งหมื่นล้านก็เกลือเหมือนเดิมนะ โอเคเราซื้อได้ห้ากล่องเหมือนเดิมนะ ตอนนี้นะ ขวาร้ายซ้ายดีนะ ขวาร้ายซ้ายดี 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 เอาขวาก่อนละกันนะคราวที่แล้วขวาดีนะแล้วมาดูนะเปิดดอกนี้ ดอกนี้ ดอกนี้ ไม่รู้ไม่รู้ไม่ดู มาเราเปิดยาวๆเลยนะเราวิ่งเปิดเลยนะเราวิ่งเปิดเลยนะ เปิดแบบยับๆเลยเปิดยับๆเลยดูนี่ เฮ้ยแสงสว่างว่ะ เฮ้ยมันคืออะไรอะแสงสว่างอะ อ๋อรูปไอ้ มัน <laughs> น่าจะเป็นรูปของโมนาลิซานะแต่ว่าเขาปิดหน้าไว้นะ โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรเราก็ ซื้ออีก ยิ่งเค็มยิ่งซื้อนะน้องๆนะยิ่งเค็มเท่าไหร่ยิ่งซื้อนะยิ่งซื้อเยอะยิ่งเค็มนะ ต่อไปมาจะไปเล่นเกมอ่าเฮ้ยบวกได้ไงอ่ะอ้าว โอ้ อี พี นี้ไม่มี something เลย อยากเจอใหญ่ๆอ่ะอยากเจอใหญ่ๆ ถ้าเจอใหญ่ๆนะสักพักนึงนะโอ้โหดีเลย ตอนนี้ไม่มีของใหญ่ให้เราเลยนะมีแต่ของเล็กๆนะน้องๆนะ ก็ทนดูกันไปหน่อยนะ อยากให้พี่เล่นเกมแบบนี้อีกก็ กด subscribe ไว้นะกดติดตามพี่หน่อยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ได้ทำคลิปต่อไปนะน้องๆนะ การทำคลิปอย่างนี้มันอ่า ก็อยากเปลี่ยนเกมใหม่อยู่นะแต่ว่า อยากให้น้องๆได้ดูก่อนนะว่า กล่องมันเกลือนะ ซื้อเท่าไหร่ก็เกลือนะเราเอาของไปขายซื้อมาก็เกลือซื้อมาก็เค็มนะเค็มปีเลยนะ ปกติแล้ว ถ้าซื้อมานี่ช่วงอ่าที่ยังไม่ได้อัดคลิปนะลองมาเล่นดูนะโอ้ของดีมากเลย แบบได้ของใหญ่มาก จนมา part นี้คือแบบโอ้ part สอง part สามนี่ยิ่งเค็มเข้าไปใหญ่เลยนะ เค็มปีเลยนะตอนไม่อัดคลิปนี่โอ้รวย พออัดคลิปปุ๊บเค็มเลย อันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะเป็นเพราะอัดคลิปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อ่ะเรามาดูกันตอนนี้เรามีอยู่หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดเจ็ดกล่องนะน้องนะ เจ็ดกล่องนี้เราต้องเปิดจากอ่าเอ้ยเราไปซื้อเพิ่มอีกกล่องนึงดีกว่านะ โอเคตังเรามีนะเราไปซื้อเพิ่มอีกกล่องดีกว่าเป็นกล่องอ่ามรกตนะโอเคเราซื้อเพิ่มอีกกล่องนะ จะได้ครบนะครบแปดเลยนะ เรามาดูกันว่าเราจะมี something หรือเปล่านะ something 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 เราจะเริ่มเปิดจากตรงกลางสองกล่องนี้แล้วก็ตรงกลางสองกล่องนี้แล้วค่อยเปิดข้างสี่ข้างนะ มันเป็นอ่าเหมือนใบ cover นะโอเคเราเปิดกล่องนี้ก่อนเลยเฮ้ยกล่องนี้เลยมาเลย ไหนอ่ะ โอ้ไหนพลันโอ้ไม่มีพลันแล้ว มากล่องสอง เอ้า มี เจ็ด เอ็ม มานะแต่ว่า อืมไม่คุ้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 มต่อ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  ก็ยังไม่คุ้มอยู่นี่นะโอ้โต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 เอาอีกเอาอีก โอ้ น่าจะ ยับหมานะแบบนี้ยับหมาเลยโอ้ยับหมา โอเคโอเคเราจะเปิดอ่า สี่กล่องสี่มุม เอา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 กล่องนี้ก่อนละกันกล่องนี้ยังไม่เคยเปิด เอ้ยเนี่ยมันมาอีกแล้วเนี่ยแต่มันเล็กลงนะ อี พี ที่แล้วนี่ยังใหญ่เลย โอ้โหกล่อง อะไรเนี่ยยิ่งซื้อยิ่งเกลือโอ้ <laughs> ยิ่งซื้อยิ่งเค็มอะไรเนี่ยโอ้ยิ่งซื้อยิ่งเค็มยิ่งซื้อยิ่งเค็มโอ้ อ่ะเดี๋ยวให้อีกแปดกล่องแล้วกันนะถ้าอีกแปดกล่องนี่ไม่มี something ก็ สงสัยคงจะเค็มจริงๆแล้วล่ะ กล่องสมชื่อเลยนะกล่องแห่งความเค็มนะ ถ้าไม่มี something อีกก็คงเป็นกล่องแห่งความเค็มแล้วล่ะ เอาเฮ้ย บวกเฉยแต่ว่าบวกมาห้าร้อยนะบวกมาห้าร้อยล้านนะ ก็ไม่เท่าไหร่หรอกห้าร้อยล้าน ใจอยากได้แบบยี่สิบหมื่นล้านอะไรเงี้ยโอ้ พันล้านเราเคยได้แล้วนะพันล้านเราได้บ่อยแล้วนะพันล้านนะเราได้แบบ อยากได้แบบสามสิบหกล้านอะไรสามไม่ใช่สามสิบหกล้านนี่ไอ้อะไรนะไอ้ สามหมื่นหกพันล้านเออสามหมื่นหกพันล้านที่เคยได้มานะไปเป็นรูปปั้นใหญ่ๆนะ เราเคยได้มาลองแล้วนะ ตรงนี้ก็ลบอีกแล้วลบหนึ่งพันห้าร้อยล้าน แต่ว่า ถ้าจะให้ดีนะน้องนะ ผมว่า เรา น่าจะซื้อกล่องแพงๆถ้าก็ซื้อกล่องแพงไปเงินก็หมดไว เอ๊ะเราจะทำยังไงดีแล้วน้องๆอยากให้พี่ไปเล่นด่านไหนก็คอมเมนต์มานะ อย่าไปเล่นแบบไหนก็คอมเมนต์มาได้เลยพี่อาจจะ หาเวลามาทำคลิปให้นะพี่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะเล่นเป็นหรือเปล่านะทีนี้ก็มาเจอ ตู้คอนเทนเนอร์กากๆก็เลยลองเล่นดูนะ ซึ่งมันก็กากจริงๆนะเล่นยังไงก็เกลือนะ มาดูกันนะเอาให้แปดกล่องนะดูกันว่าแปดกล่องนี้จะมี something หรือเปล่านะ เอามาดูกันเริ่มจาก กล่องนี้กล่องเลยกล่องนี้กล่องเลยอู้แสงสว่างว่ะโอ้มีแสงสว่างแต่ว่าแสงสว่างก็เกลือนะแสงสว่างที่แบบ สีมันก็เฮ้ยสีมันก็ใสๆอะอะไรอะ เฮ้ย อ๋อเรือใหญ่นะโอ้เรือใหญ่นะ โอ้หนึ่งพันล้านพันล้านโอ้พันล้านมาแล้วนะเราเจอพันล้านอีกแล้วนะน้องๆนะโอ้เราเจอพันล้านอีกแล้วนะ กล่องใหญ่นะกล่องใหญ่กล่องใหญ่จัดเลยกล่องใหญ่จัดเลยเอาสีนุ่มสีมุมกล่องนี้ล่ะ กล่องนี้ไม่มีพันล้านนะแล้วกล่องนี้ล่ะ เฮ้ยโอ้ยตกใจโอ้ ตกใจอะสิบเก้าล้านโอ้นึกว่า นึกว่าหนึ่งหมื่นนู่ นึกว่าหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นล้านอะไรเงี้ยโอ้โหตกใจนะเมื่อกี้นะ โอ้เห็นใหญ่ๆมานี่ตกใจตลอดเลยนะ เจอเจอแต่เล็กๆไงน้องๆพอเจอใหญ่ๆก็ตกใจนะเฮ้ยโอ้เอ้าเฮ้ยโอ้ไม่โอ้มัน โอ้นึกว่าของดี ดีอะไรเหรอไม่ดีเลยโอ้ มีกล่องนี้แหละน่าจะได้กำไรนะเอ้ามันขาดทุนได้ยังไงวะ โอ้ซื้อมาตั้งสองพันห้าร้อยล้าน มันขาดทุนนะโอ้เนี่ยกล่องนี้ขาดทุนสองพันเลยนะ ทำไมมันเค็มจังเลยแล้ว เค็มปีเลยนะน้องนะ โอเคไม่เป็นไรนะถือว่า เค็มแค่ไหนก็ เล่นนะเพราะว่าอยากให้น้องๆดูนะว่าการที่จะเข้ามาซื้อกล่องแบบนี้นะมันเค็มนะน้องๆ <laughs> ยิ่งดูยิ่งเค็มนะ บอกเลย น้องๆอย่ากินเกลือเยอะนะ เป็นโรคไตนะน้องๆนะพี่เนี่ยจะเป็นโรคไตแล้วนะ กินเค็มตลอดเลยเนี่ย อะไรก็เค็มนี่มาเปิดกล่องก็เค็ม อูเค็มปีเลย จะเป็นโรคไตอยู่แล้วนะน้องๆนะ โอเคมา เรามาต่อกันดีกว่า เดี๋ยวจะซื้อลองซื้อถ้าซื้อกล่อง ห้าร้อยเอ็ม นี่มันจะออกหรือเปล่าวะ ต้องมาดูดิ ถ้าซื้อกล่อง สองพัน สองพันห้าร้อย ล้านนี่มันไม่ออกเลยนะ หรือว่าเราซื้อเยอะไปวะ เราซื้อสี่กล่องได้ไหมอ่ะ หรือว่าเราซื้อเยอะไปวะเอาลองซื้อสักสี่กล่องนะเอาห้าเอาหกเอาเอาหกหกดีกว่า เอาหกดีกว่า หกกล่องนี้จะมีใหญ่ๆเหมือนเขามาหรือเปล่านะ ฝั่งนู้นก็ไม่มีใหญ่นะมีแต่ของเราที่ใหญ่นะ มีของเราใหญ่สุดแล้วโอเคมาดูกล่องนี้กันเปิดดูกล่องนี้ต่อก็ไม่มีอะไร กล่องที่สองต่อก็ไม่มีอะไรกล่องที่สามต่อก็ไม่มีอะไรกล่องที่สี่ต่อก็ไม่มีอะไรเนี่ยโอ้ตะกี้มาลำอย่างใหญ่เลยนู่นน่ะเพื่อนมึงจอดนู่นน่ะ โอ้โหมาซะลำเล็กเลย ลำเล็กขนาดนี้ใครจะ อืมแล้วโอ้โหจะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะมันมาว่ะสองพันหกร้อยล้านมาว่ะมันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรน้องๆโอ้โหมาโอ้ปิดคลิปสวยว่ะวันนี้ปิดคลิปสวยว่ะโอ้มันมาว่ะมันคืออะไรวะเนี่ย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 มันคือกล่องแก้วแบบเหมือนเหมือนอันนี้เลยนะ เหมือนนี่นะโอ้โหปิดคลิปสวยว่ะวันนี้ปิดคลิปสวยว่ะโอ้มันมาว่ะน้องๆโอ้ มันมา นี่เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะสองพันล้าน โอ้พันล้านโมพันล้านโอเคโอเคเราเอาของไปขายกันนะโอ้โหวันนี้โอ้โหเจอของดีว่ะโอ้โหตอนสุดท้ายมาเจอตอนสุดท้ายโอ้ ถือว่า เปิดมาเยอะเหมือนกันนะที่ดูเปิดมาตั้งแต่ โอ้สามสี่กล่องแรกอะสามสี่กล่องแรกก็ไม่มีอะไรนะจนมาเนี่ยกล่องสุดท้ายท้ายเนี่ยโอ้มาเจอกล่องสุดท้ายพอดีเลยโอ้โหโคตรเทพ กล่องสุดท้ายพอดีเลยที่เรามาเจอไอ เหมือนตู้แก้วอะไรสักอย่างนะที่เขาใส่ลูกอมหรือเปล่าวะใส่ลูกแก้วหรือเปล่าวะ เนี่ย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 ดูดูดูเอ้าเนี่ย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 มาแล้วมาแล้ว เนี่ยเนี่ยเออใช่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 ที่ที่เคยเล่นไหมที่เราหยอดเหรียญไปแล้วมันก็จะมีไอ้ลูกกลมๆอ่ะลูกเด้งอ่ะออกมาแล้วเราก็ หยอดเหรียญเสร็จปุ๊บ บิดใช่ไหมมันก็จะมีลูกเด้งออกมาโอ้วันนี้ดีว่ะวันนี้เจอของดีมาโอ้ดีใจดีใจว่ะดีใจว่ะโอเคแล้วน้องๆชอบคลิปแบบนี้นะถ้าเกิดว่าอยากให้พี่เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะแล้ววันหลังพี่จะมาเล่นให้นะจะหาเวลาเล่นนะไม่ใช่ว่าอะไรนะพี่ก็นี่แหละเดี๋ยวจะหาเวลาโอ้ ขายไปแล้วโอ้ดีจ้ะดีว่ะโอเคโอเคแล้ววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ